สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ Coach Mayté มาแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Coach Mayté นะคะ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ทักทาย Coach Mayté เข้ามาได้เลยค่ะทุกคน คิดถึงกันบ้างไหมคะ เมเต้ไม่ได้มาไลฟ์ประมาณกี่วันนะ4วัน คิดถึงกันบ้างไหมคะ ตอนนี้นะคะเมเต้ก็วันนี้นะเมเต้จะมาเล่าเรื่องของตัวเองค่ะ จากศูนย์สู่ความสำเร็จ 3 บทเรียนที่เปลี่ยนชีวิตเมเต้ค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ พิมพ์ทักทายเมเต้เข้ามาได้เลย แล้วก็ฝากแชร์ไลฟ์นี้ด้วยนะคะ เมเต้นะคะมีคำถามมาถามทุกท่านค่ะว่าคุณเคยรู้สึกไหมคะว่าชีวิตคุณเนี่ยเหมือนติดอยู่ที่เดิม ไม่ว่าคุณนั้นจะพยายามแค่ไหน คุณอาจจะกำลังใช้ศักยภาพของจิตเพียงแค่เสี้ยวเดียวค่ะ และนั่นเองก็คือสาเหตุที่คุณยังไม่พบกับความสำเร็จที่แท้จริง โอเคนะคะ วันนี้ค่ะมีใครนะคะ เคยมีคำถามนี้กับตัวเองบ้าง โอเคนะคะ เดี๋ยวเมเต้จะแชร์เรื่องของเมเต้ให้ฟังนะคะ จุดเริ่มต้นเลยนะคะ ที่ทำไมเมเต้เนี่ยก็เคยที่จะเจอความล้มเหลวมาเหมือนกัน เมเต้เป็นคนหนึ่งค่ะที่เคยเจอความล้มเหลวเหมือนกันนะคะ ก่อนที่เมเต้จะมาสำเร็จได้แบบทุกวันนี้นะคะ เมเต้ก็เริ่มต้นจากศูนย์ค่ะ และนี่เดี๋ยวเมเต้จะเอาบทเรียน 3 บทเรียนที่มันเปลี่ยนชีวิตเมเต้เนี่ยมามอบให้กับคุณค่ะ ใครอยากรู้บ้างพิมพ์อยากรู้เข้ามาค่ะ ใครอยากรู้พิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ เมเต้นะคะ เคยคิดค่ะว่าชีวิตเนี้ยเป็นเรื่องของโชคค่ะ และบางคนเนี่ยก็เกิดมารวย และบางคนก็เกิดมามีโอกาสในขณะที่เมเต้เนี่ยต้องดิ้นรนทุกอย่าง เมเต้เนี่ยพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ ทั้งอ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง ลองทำธุรกิจก็หลายครั้ง แล้วก็ฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญค่ะ แต่ทุกครั้งนะคะที่เมเต้เนี่ยพยายาม เมเต้กลับไปอยู่ที่ศูนย์เหมือนเดิม <laughs> กลับไปอยู่จุดเดิมค่ะ ไปอยู่จุดศูนย์เหมือนเดิม เมเต้ก็มีคำถามว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น ทุกคนคิดตามเมเต้หน่อยค่ะ มันเกิดอะไรขึ้น และเมเต้ก็มีคำถามอีกค่ะว่า ทำไม เมเต้ถึงได้ แบบ รู้สึกว่า เฮ้ย ชีวิตฉันน่ะ อยากได้สิ่งที่ฉันต้องการ แต่ทำไมฉันไม่ได้มันสักที ฉันไม่ได้มันสักที จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ คุณรู้ไหมว่าเมเต้ค้นพบค่ะ ค้นพบเลยค่ะว่าความสำเร็จนี้ไม่ได้เริ่มต้นจากการกระทำค่ะ แต่แท้ที่จริงแล้วมันเริ่มต้นจากจิตใต้สำนึกของเราเองค่ะทุกคน มันเริ่มจากจิตใต้สำนึกของเราเองนี่แหละค่ะ เมเต้ตื่นรู้เลย และหลังจากที่เมเต้ตื่นรู้และก็ค้นพบสิ่งนี้ เมเต้ได้เรียนรู้วิธีการควบคุมพลังจิตของตัวเองค่ะ และเมื่อเมเต้นะคะ เริ่มใช้เทคนิคเหล่านี้ค่ะ ทุกๆอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปค่ะทุกคน ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป บทเรียนที่1เลยนะคะ ที่เมเต้ได้รับจากการที่เมเต้ใช้ชีวิตเนี่ยนะคะ อย่างแรกเลยคือจิตของเมเต้นะคะ มันมีคำพูดนี้ขึ้นมาเลยค่ะ บทเรียนนี้นะ คุณเตรียมจดกันเลยนะคะ บทเรียนที่1นี้ก็คือจิตของคุณคือคลื่นพลังงานค่ะ และคุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะ ควบคุมมัน คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ แต่เวลาสมองของคุณค่ะ ส่งคลื่นพลังงานออกมาตลอดเวลา และทุกความคิดของคุณนั้น มีผล และก็กำลังส่งผลต่อความจริงของคุณค่ะ ถ้าคุณนะคะคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่เก่ง คิดว่าฉันเนี่ยไม่เก่งพอ สมองของคุณก็จะปรับคลื่นให้มันตรงกับความล้มเหลวค่ะ และเนี่ยค่ะคือสิ่งที่เมเต้ค้นพบกับตัวเอง และอีกทางหนึ่งนะคะ ถ้าคุณคิดว่าฉันต้องการความสำเร็จ แต่จิตใต้สำนึกของคุณยังเต็มไปด้วยความสงสัยค่ะ พลังของคุณนั่นแหละค่ะ มันจะถูกรบกวน และคุณก็จะไม่ได้ผลลัพธ์ที่คุณต้องการนะคะ ฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะ เมเต้นะคะ อยากให้คุณค่ะ เริ่มที่จะฝึกจิตของตัวเองค่ะ เพราะว่าการที่คุณคิดแบบนี้มันเท่ากับว่ามันกำลังกำหนดโชคชะตาชีวิตของคุณค่ะ และสิ่งที่เมเต้ก็ รู้แล้วก็ตื่นรู้จากเรื่องนี้ เมเต้ก็เริ่มเลยค่ะ เริ่มที่จะกลับมาตระหนักรู้มากขึ้น แล้วก็เริ่มที่จะฝึกจิตของตัวเองค่ะ เมเต้เริ่มจากการฝึกทำสมาธิระดับอัลฟาค่ะ แล้วเมเต้ก็ใช้ภาพนะคะ ใช้ภาพแบบเป็น mental emergency ค่ะ เมเต้ก็เห็นภาพตัวเองประสบความสำเร็จ และเมเต้ก็ใช้คำสั่งป้อนไปกับจิตใต้สำนึกของตัวเองค่ะ และคุณเชื่อไหมว่ามันเกิดความมหัศจรรย์ขึ้นค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าชีวิตของเมเต้เนี่ยมันเปลี่ยนไปเลยค่ะ หลังจากนั้นที่เมเต้ทำ3สิ่งนี้ เมเต้เปลี่ยนพลังจิตของตัวเองค่ะ ชีวิตภายนอกเมเต้ก็เริ่มที่จะเปลี่ยนไปตามคำสั่งของจิตที่เมเต้เนี่ยฝึกทำสมาธิระดับอัลฟาแล้วก็ใช้ภาพในจิต แล้วก็ใช้คำสั่งกับจิตใต้สำนึกของตัวเอง หลังจากนั้นค่ะ คุณรู้ไหมชีวิตเมเต้เปลี่ยนไปเลย จากศูนย์กลายเป็นความสำเร็จ จากรายได้หลักพันเป็นรายได้หลักแสนต่อเดือนค่ะ แล้ววันนี้เมเต้นะคะ อยากจะเอาบทเรียนนี้มามอบให้กับทุกๆท่านที่อยู่ด้วยกันในวันนี้นะคะ ใครที่ได้มาเจอไลฟ์นี้โชคดีที่สุดเลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ และบทเรียนที่2นะคะ สิ่งที่เมเต้ได้อีกนั่นก็คือ ถ้าคุณนะคะไม่ปรับโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณ คุณจะติดอยู่ในวงจรเดิมๆตลอดไปค่ะ และสมองของเรานะคะทำงานเหมือนคอมพิวเตอร์เลยค่ะ สิ่งที่คุณเชื่อนั้น สิ่งที่คุณถูกสอนมาตั้งแต่เด็กนั้น กลายเป็นโปรแกรมค่ะ ที่กำหนดชีวิตของคุณ และปัญหานั่นก็คือ 90% ของโปรแกรมในจิตใต้สำนึกของคนส่วนใหญ่ค่ะ มันเต็มค่ะ เต็มไปด้วยข้อจำกัดไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่พูดกับตัวเองตลอดว่าฉันไม่มีวันรวย ฉันไม่มีทางสำเร็จ ฉัน ไม่มีทาง เป็นอย่างที่คนอื่นเขาเป็นกันได้ ฉันไม่เก่งพอ ฉันไม่มีความสามารถเหมือนคนอื่นเขา ทุกอย่างนี่แหละค่ะ คุณรู้ไหมว่ามันเต็มไปด้วยข้อจำกัดหมดเลย ฉะนั้นวันนี้นะคะ เมเต้อะค่ะ อยากให้คุณนะคะ กลับมาค้นพบวิธีเปลี่ยนโปรแกรมเหล่านี้ค่ะ สิ่งที่เมเต้ใช้กับตัวเองนะคะ เมเต้ทำยังไง เมเต้เปลี่ยนตัวเองยังไง เมเต้ใช้เทคนิคนะคะ 3 finger เทคนิคค่ะ ทุกครั้งนะคะที่เมเต้นะคะต้องการที่จะเปลี่ยนความคิด เมเต้จะใช้ตัว Mirror of the Mind ค่ะ เพื่อสร้างภาพอนาคตที่เมเต้ต้องการ แล้วเมเต้ก็ฝึกให้จิตของเมเต้เนี่ยเชื่อว่าเมเต้เนี่ยคู่ควรกับความสำเร็จค่ะ และคุณรู้ไหมในที่สุดค่ะ ในที่สุดเมเต้ก็เริ่มที่จะดึงดูดโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตได้ค่ะ เมเต้อยากที่จะให้คุณนะคะได้ลองที่จะนำเทคนิคเหล่านี้นะคะ มาปรับใช้กับตัวคุณเองนะคะ เพื่อที่ว่าคุณนะคะจะได้พบเจอกับความสำเร็จของคุณเหมือนอย่างที่เมเต้ได้รับนะคะ และบทเรียนถัดไปนะคะ ที่เมเต้ตกผลึกกับชีวิตตัวเองเลย นั่นก็คือบทเรียนที่3นะคะ เมเต้นะคะเชื่อว่าถ้าคุณนะคะมีความเชื่ออย่าง 100% ว่าคุณจะสำเร็จ คุณก็จะสำเร็จค่ะ และหนึ่งในกฎสำคัญที่สุดเลยของกฎจักรวาลคืออะไร คุณรู้ไหม มีใครรู้ ส่งสัญญาณมาให้เมเต้ได้เลยค่ะ ว้าว มันขึ้นว่าสัญญาณไม่เสถียรเนื่องจากการเชื่อมต่อเครือข่ายอ่อน <laughs> ได้ยินไหมคะทุกคน ได้ยินไหมคะ เดี๋ยวเมเต้ต้องรีบไลฟ์แล้วนะ มันขึ้นว่า สัญญาณไม่เสถียรเนื่องจากการเชื่อมต่อเครือข่ายอ่อน ได้ยินไหมคะทุกคน ถ้ายังได้ยินอยู่พิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะว่าได้ยินนะ โอเค ได้ยินไหม โอเคค่ะ ไปกันต่อบทเรียนที่3นะ ถ้าคุณค่ะเชื่อว่า คุณจะสำเร็จ คุณก็จะสำเร็จค่ะ แต่คุณต้องเชื่อมันแบบ 100% เลยนะ เชื่อแบบที่ไม่มีข้อสงสัยเลยนะคะ โอเคนะ และหนึ่งในกฎสำคัญที่สุดของจักรวาลก็คือ คุณจะได้รับสิ่งที่คุณเชื่ออย่างแท้จริงค่ะ ถ้าคุณต้องการเงินแต่ในใจลึกๆของคุณนั้นยังกลัวความล้มเหลวค่ะ คุณก็จะไม่สามารถดึงดูดเงินเข้ามาได้ เพราะพลังของคุณนั้นเต็มไปด้วยความขัดแย้งค่ะ ฉะนั้นสิ่งที่เมเต้เริ่มฝึกคือเมเต้เริ่มฝึก Dynamic Meditation ค่ะ และเมเต้ก็ใช้พลังของภาพจิตแบบละเอียดเลยค่ะ เมเต้เห็นตัวเองประสบความสำเร็จแล้ว ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริงค่ะทุกคน เมเต้ visualize ภาพอย่างเงี้ยทุกคืนก่อนนอนเลย เห็นภาพตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วค่ะ แล้วก็เห็นภาพตอนที่ขายของออนไลน์ เห็นภาพตอนที่ลูกค้าสั่งซื้อของรัวๆๆแพ็คของแบบ โอ้โห 50 ชิ้น 60 ชิ้นต่อวัน เมเต้เห็นภาพแบบนั้นค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เมเต้อยากให้คุณนะคะนำเทคนิคนี้ไปใช้กับตัวเองนะคะ อยากให้ตัวเองอะค่ะ ได้รู้สึกถึงมันนะคะ รู้สึกถึงความสำเร็จนะคะ ราวกับว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นจริงแล้วค่ะ และเมื่อคุณนะคะทำแบบนี้แบบต่อเนื่องเหมือนที่เมเต้ทำนะคะ คุณเชื่อไหมว่าคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการค่ะ และเมเต้ก็ได้สิ่งที่เมเต้ต้องการ และสิ่งต่างๆที่เมเต้ visualize ภาพทั้งหมดมันก็ปรากฏขึ้นในชีวิตจริงของเมเต้ค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ เมเต้อยากให้ทุกคนนะคะ ลองนำเคล็ดลับนี้ไปปรับใช้กับตัวเองนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอ <laughs> พี่เอมา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมเต้อยู่ข้างนอกค่ะ เมเต้ออกมาไลฟ์ข้างนอกนะคะ เมเต้ก็เอาเนื้อหาพอดีว่านั่งๆอยู่แล้วแบบอยากเล่าเรื่องตัวเองให้ลูกเพจฟังก็เลยออกมาเล่าอะค่ะ แล้วก็วันนี้เมเต้มี3บทเรียนเกี่ยวกับการที่เมเต้นะคะ ฝึกพลังจิตของตัวเอง แล้วเมเต้ก็เอามาใช้ค่ะ แล้วเมเต้ได้ผลลัพธ์ยังไงไปย้อนฟังได้นะคะพี่เอ วันนี้เมเต้มาไลฟ์สั้นๆค่ะ คิดถึงนะคะ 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 <laughs> คิดถึงค่ะ โอเคค่ะ คิดถึงค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเมเต้จะเริ่มสรุปให้ฟังค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเมเต้จะสรุปให้ฟังนะคะ 3 บทเรียนเลยที่มันเปลี่ยนชีวิตเมเต้นะคะ อย่างแรกเลยค่ะ คือคลื่นพลังจิตของเมเต้ค่ะ นะเมเต้เปลี่ยนพลังจิตตัวเอง เปลี่ยนยังไงบ้างไปฟังย้อนนะคะ โอเคเดี๋ยวเมเต้จะสรุปสั้นๆนะคะ3บทเรียนที่เปลี่ยนชีวิตเมเต้และให้ลูกเพจทุกท่านนะคะสามารถนำไปปรับใช้กับตัวเองได้ขั้นตอนแรกเลยเมเต้สรุปนะคะขั้นตอนแรกคือคลื่นพลังจิตของคุณนั้นกำหนดความเป็นจริงค่ะถ้าคุณเปลี่ยนพลังจิตของคุณคุณก็เปลี่ยนชีวิตของคุณได้ค่ะและข้อที่2นะคะจิตใต้สำนึกของคุณค่ะคือโปรแกรมที่ต้องถูกอัปเดตตลอดเวลาอยากให้คุณนะคะลบความเชื่อเก่าๆที่จำกัดของคุณออกไปค่ะ ความเชื่ออะไรที่คุณได้รับมาจากบรรพบุรุษความเชื่อที่มันล้าสมัยไปแล้วความเชื่อที่ มันใช้ไม่ได้แล้วกับยุคนี้หรือความเชื่อที่คุณไปรับผิดๆมาสิ่งนั้นล่ะค่ะเมเต้อยากให้คุณนะคะลบความเชื่อเหล่านั้นออกและให้คุณนะคะใส่โปรแกรมใหม่ที่นำทางชีวิตคุณให้ไปสู่ความสำเร็จค่ะและสิ่งที่3ที่เมเต้จะฝากคุณเอาไว้นะคะคือถ้าคุณนะคะมีความเชื่อแบบ 100% ว่าคุณจะสำเร็จคุณก็จะสำเร็จค่ะฉะนั้นให้คุณนะคะฝึกจิตของคุณให้รู้สึกถึงเป้าหมายราวกับว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆค่ะให้คุณเห็นภาพให้ชัดรู้สึกให้ชัดนะคะโอเคนะคะ โอเคค่ะพี่เอคิดถึงนะคะ คิดถึงนะคะคิดถึงนะคะเมเต้เอาใกล้ๆเพราะว่าไม่ได้เอาไมค์มาก็เลยต้องเอากล้องส่องใกล้มาก <laughs> โอเคค่ะเมเต้มีคำถามมาถามทุกท่านที่อยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะถามพี่เอด้วยนะคะว่าพร้อมหรือยังคะพร้อมที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองแล้วหรือยัง คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าคุณน่ะมีศักยภาพมากกว่านี้แต่ถ้าคุณน่ะ ถ้าคุณน่ะค่ะยังติดกับดักเดิมๆแต่คุณก็ยังไปไม่ถึงสักที คุณเคยรู้สึกไหมว่าตัวคุณนั้นมีศักยภาพมากกว่านี้แต่คุณอาจจะติดอะไรบางอย่างฉะนั้นวันนี้ค่ะเมเต้นะคะอยากให้คุณนะคะลองนำทิป3ข้อนี้ไปปรับใช้กับตัวเองดูนะคะและถ้าคุณเชื่อว่าคุณนั้นมีศักยภาพมากมีพลังที่มันล้นเหลืออยู่ภายในคุณต้องเชื่อมันแบบ 100% ค่ะฉะนั้นถ้าคุณเชื่อว่าคุณสำเร็จคุณก็จะสำเร็จนะคะและถ้าคุณนะคะสามารถเปลี่ยนคลื่นพลังงานจิตของตัวเองได้คุณคิดว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไงคะลองคิดตามเมซี่ติวซิว่าถ้าคุณนะคะสามารถสั่งจิตได้เนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างได้ชีวิตของคุณจะเป็นยังไงคะ คุณลองนึกภาพจินตนาการตามเมเต้ดู เมเต้อยากให้คุณนะคะลองใช้เทคนิคที่เมเต้แชร์ในวันนี้นะคะ แล้วใครนะคะลองนำเทคนิคนี้ไปใช้แล้วได้ผลลัพธ์ยังไงอย่าลืมที่จะมาคอมเมนต์บอกเมเต้ด้วยนะคะ โอเคค่ะเมเต้อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของลูกเพจเมเต้ทุกๆท่านเลยค่ะเมเต้ อยากเห็นลูกเพจทุกๆท่านประสบความสำเร็จค่ะ โอเคค่ะ พี่เอบอกพร้อมเปลี่ยนค่ะ ยอดเยี่ยมค่ะ พี่เอยอดเยี่ยมค่ะ <laughs> โอเค ยอดเยี่ยมค่ะพี่เอ โอเคนะคะ เริ่มต้นนะคะ ไปนั่งสมาธิอยู่ในคลื่นอัลฟาเมื่อกี้เมเต้บอกไปแล้วอยู่ในบทเรียนที่1นะคะ ที่เมเต้ทำ detail รายละเอียดเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะคะ โอเคค่ะ ยอดเยี่ยมค่ะ โอเค พี่เอก็ชูนิ้วยกนิ้วเหมือนกัน โอเคค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เมเต้อยู่ข้างนอกนะคะ อยู่ในห้างด้วย โอ้โห วันนี้แบบไลฟ์ในห้างด้วยอ่ะ ให้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศ <laughs> ต้องรีบไปแล้ว เดี๋ยวเขาจะว่าเอา โอเคนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน วันนี้อย่างน้อยก็ได้มาไลฟ์สั้นๆ เป็นเนื้อหาที่พลิกแพลงมากๆ ค่อยไปแกะเอานะคะ ในเนื้อหาเมื่อกี้ที่เมเต้พูดไปทั้งหมด มีเพชรพลอยซ่อนอยู่ในนั้นค่ะ โอเคนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ Love you love you คิดถึงนะคะพี่เอ จุ๊บจุ๊บค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ